ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Thor นะครับ อ่าเป็นภาคนะครับ Avenger นะครับ Infinity War นะครับตัวนี้ก็เป็นงานของ Legend Creation นะครับที่ เป็นงานที่ทุกคนนะครับได้รีวิวกันนะเพราะมัน สามารถขยับได้นะครับไม่เหมือน Crazy Toy นะครับ Crazy Toy ขยับไม่ได้นะครับเดี๋ยว เรามาดูตัวกล่องก่อนนะครับ ตัวกล่องนะครับก็ สีสันสวยงามมากนะ เป็นรูปการ์ตูนนะครับแต่ว่าเป็นรูปที่เหมือนคนจริงๆเหมือนตัว Thor จริงๆนะ ด้านข้างนะครับของกล่องก็ โอเคครับก็ออกแบบพอได้นะใช้ได้นะ นะครับด้านหัวด้านท้ายนะ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ่า unbox กันนะครับว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับเริ่มต้นเปิดมาก่อนครับก็จะมีในส่วนของชิ้น part นะครับที่เป็นกล่องนะฮะ นะครับตัวนี้นะฮะ ลืมแจ้งไปครับตัวนี้ได้มาอยู่ที่ อ่า สองพันเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมกับค่าส่งนะครับใน อ่าส่วนของ Lazada Shopee นะครับก็ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่า ทุกคนก็สนใจกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล่องว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเอา ฉากนะฮะของกล่องตัวนี้นะตั้งไว้ด้านข้างก่อนนะครับ อ่า ครับในกล่องนะครับเดี๋ยวเรา unbox เลยนะครับ unbox แนวตั้งนะฮะ ช่องนี้ชอบ unbox แนวตั้งนะครับ อ่าฟึบนะครับ ครับก็ในส่วนของกล่องนะครับก็จะเป็นกระดาษบางๆขาดง่าย แป๊บเดียวขาดแล้วเนี่ย <laughs> บางจริงๆกล่องบางมากนะครับบางมากเลยกล่องนะฮะ ก็เป็นกล่องที่เหมือนอ่าไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่นะครับ ครับในส่วนของ อ่าของนะฮะข้างในนะครับก็จะมีตัว Thor นะ ตัว Thor แล้วก็พวกสายฟ้านะครับสายฟ้าที่ติดกับ อ่ากับทาง ตัวหน้าอกนะครับ ก็ค้อนนะฮะขวานนะฮะ <laughs> นะครับ แล้วก็ขาตั้งนะฮะ ขาตั้งแพ็คออกมาโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะขาตั้งก่อนดีกว่านะจะได้มีที่ตั้งหุ่น ขาตั้งทำออกมานะครับก็ ก็พอได้นะครับตัวนี้นะฮะ Avenger นะฮะแล้วก็ตรงนี้ Thor นะฮะ นะครับขาตั้ง ก็เสียบใส่ได้เลยนะครับก็เป็นขาตั้งหนึ่งต่อหกนะฮะ ตัวนี้โอเค นะครับ วางไว้ก่อนนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนะฮะ ตัว Thor ว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ครับในส่วนของตัว Thor นะครับทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลองยืนก่อนนะ ขาตั้งนี่ผมว่า หนีบเฉพาะขาหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ลองถอดออกมาก่อนนะ นะครับลองลอง อ่าลองตั้ง คร่าวๆก่อนนะครับว่า อย่างไรนะ อ่า ครับในส่วนของตัว Thor นะฮะ นะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวปรับไฟแป๊บนะฮะ ครับในส่วนของตัว Thor นะครับก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีการเป็นตัวนี้เป็นผ้านะเป็นผ้าเป็นพลาสติก ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ความสูงนะครับของ Thor สูงเท่าไหร่นะฮะ สูงอยู่ประมาณสามสิบสองเซนนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคครับก็เป็นหุ่นอ่าหนึ่งต่อหกนะครับที่ เอามายืนคู่กับทางงาน Hot Toy หรืองานอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ อ่า คล้ายๆงาน Copy นะครับแต่ของเขาก็โอเคพอได้นะฮะพอได้นะต้องบอกว่าพอได้นะ ครับในส่วนของอ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body ต่างๆแล้วก็ผ้าต่างๆว่าเป็นยังไงนะครับว่า มันจะ อ่ามีรอยนะฮะ มีอะไรที่เป็นจุดนะครับของ อ่าที่มัน ขาดง่ายไหมอะไรไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของหัวก่อนนะครับหน้าตานะฮะ ผมว่าโอ้โหสวยเลยนะครับตามีแววตานะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนรอยบากนะฮะ หัวก็สามารถหันได้เท่านี้นะครับ ก้มเงยได้นิดหน่อยนะ ก้มเงยก้มเงยได้นิดหน่อย นะครับก้มเดินได้นิดหน่อยมาดูในส่วนของ อ่าตัว ตัวเสื้อกันนะฮะเสื้อนี่เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกนะครับพลาสติก กรอบๆนะครับ นะพลาสติกทั่วไปนะครับส่วนแขนนะ แขนก็เป็นอ่า เป็นยางนิ่มๆเป็นยางนิ่มๆนะ นะครับสามารถงอแขนได้ งอได้ส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันจะดันกลับนะฮะ มันจะดันกลับนะครับ นะ นะครับ ก็จะมีรอยย่นของแขนนะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็ทำมาโอเคนะครับพอได้นะพอได้นะ พอใช้ได้เลยนะครับ ข้อมือหมุนได้นะครับข้อมือไม่ได้แถมตัวแบบจับมาทำเฉพาะจับจับด้ามขวานนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแขนครับยกได้ไหมนะ อ่ายกได้กางได้ กางได้นะครับ แต่ก็จะติดนะฮะตรงในส่วนของยางตรงนี้นะครับเลยกางได้แค่นี้นะฮะ ครับ ในส่วนของตัวที่จะเปลี่ยนนะฮะก็จะเป็นตัวกระดุมนะฮะ เดี๋ยวยังไม่ลองแกะเดี๋ยวดูขาก่อนดีกว่า ครับในส่วนของขานี่เป็นเป็นเป็นผ้าเหมือนคล้ายๆกับ ตัว เดดพูลนะครับตัวเดดพูลผ้านิ่มๆ สีดำนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูหมุนเอวได้ไหม ได้ครับได้นิดหน่อยแต่ติดผ้านะครับขานะฮะ ขา ยกได้นะครับแต่ติดติดผ้าเหมือนเดิมนะ งอได้นะครับ งอได้ นะครับ กางได้ไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกางได้ประมาณนี้นะกางมากเป้าขาดเป้าแตกแน่ นะครับก็โอเคนะผมว่า เนื้อผ้าเนื้ออะไรนี่ด้านหลังนะฮะ โอเคเลยส่วนผ้านะฮะตัวนี้นะครับก็เหมือนเป็นผ้า อ่าลื่นๆมันๆนะฮะ นะครับก็เป็นผ้าที่โอเคพอได้นะฮะ นะครับนี่ด้านด้านหลังก็เป็นอ่าด้านหลังเป็นสีแดงนะด้านหน้าเป็นสีดำนะครับ ก็โอเคนะครับน่าเก็บน่าสะสมตัวหนึ่งนะครับ แนะนำเลยนะฮะตัวนี้ก็เหมือนอ่างานเดียวกันกับคล้ายๆเดดพูลนะฮะตัวนี้ นะครับแต่ตัวนี้จะก็โอเคเลยนะครับใครที่ไม่มีงบก็แนะนำนะฮะ Thorนะฮะ ตัวนี้นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับของ ของ Thor ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ Thorยืนหล่อๆตรงนี้ก่อนนะ ต้องต้องใส่ขาตั้ง นะครับขาหนีบนะฮะถึงจะยืนได้นะครับ ไม่งั้นล้มนะ โอเคเลย นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมี ขวาน ที่กู๊ดทำให้ <laughs> ขวานรวมค้อนด้านหลัง ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับก็ไม่ได้เพ้นอะไรหวือหวาแต่ว่าก็ทำออกมา อ่าสีตัดกันกับต้นไม้ใบไม้นะฮะก็โอเคอยู่พอได้นะครับ รายละเอียดก็ อ่าเจ็ดเต็มสิบฮะ ครับเรามาดูในส่วนของไฟนะครับไฟที่ติดหน้าอก ครับไฟที่ติดหน้าอก ก็คล้ายๆงานเพอาร์ตไข่นะครับตัวนี้นะฮะ เป็นเป็นยาง เป็นยางกรอบๆบีบได้นะครับ คือรูปได้ตัวนี้นะครับ นี่ใส่ตรงแขนนะ ก็แถมมาหกอันนะครับ กับไอตัวที่เป็น ไฟที่ติดตรงข้อมือนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบในส่วนของไฟกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับการแกะก็เอาไขควงนะฮะงัดนะฮะ งัดงัดออกนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกธรรมดา นะ ด้านหลังไม่ได้ทำสีนะครับ ก็จะมีตัวในส่วนของตัวล็อก นะครับ ก็ก็ระวังเป็นรอยเหมือนกันนะฮะ ก็แกะได้เลยนะครับ ตัวนี้ มันจะมีในแง่ของการ มีร่องนะฮะ ร่องตรงจุดนี้ นะครับร่องตัวนี้ไว้ไว้แงะนะครับ เราต้องแงะตามร่องนะครับ เปิดตามร่องเลยนะครับ เปิดตรงอื่นเดี๋ยวเป็นรอยนะฮะ นะครับเปิดออกมาก็จะเป็นในส่วนของรอยกลวงนะของของของหุ่น นะครับ นะครับอันนี้ที่บอกมันก็เลยบีบเข้าไปได้นะ ต้องหารอยตัวนี้หายากหน่อย นะครับ อ่าพอเปิดออกมาแล้วนะครับ เปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นร่องเป็นรูต่างๆนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไป นะครับใส่ในส่วนของตัวไฟฟ้านะ เข้าไปนะครับก็จะมีขนาดต่างกันสามขนาดนะครับ ติดเข้าไปได้เลยนะครับ ติดเข้าไปทีละอันนะฮะ เหมือนเหมือนมันปล่อยไฟฟ้าจริงๆ <laughs> สวยงามนะครับตัวนี้สวยงาม นะครับก็จะมีใหญ่ กลางนะฮะอันนี้เป็นกลางขนาดกลาง นะครับก็แล้วอันนี้แล้วแต่เรานะครับว่าจะให้ไฟฟ้าเราขึ้นหรือลงก็ลองดูนะฮะ นะเวลาใส่ก็ระวังนิดนึงนะ อืม ตรงนี้ทนทานอยู่นะครับไม่ไม่ไม่ขาดง่ายนะครับตัวนี้ นะ ครับเดี๋ยวใส่ต่อนะฮะ ครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับก็จะได้รูปแบบนี้ออกมานะครับก็เหมือนมีสายฟ้านะฮะ แล้วตรงนี้ก็ไปใส่ที่แขนนะครับ จะเป็นร่องแขนอยู่นะฮะ ก็ใส่เข้าไปที่ร่องแขนได้เลยนะครับ วิธีการใส่นะครับก็ติดปัญหานิดนึงดึงดึงตรงนี้เลย ดึงจอยออกมาเลยนะครับ มันถึงจะใส่ได้ นะ โอเคนะครับ เหมือนเหมือนปหมัดเหมือนมีสายฟ้าเลยครับตัวนี้นะ ครับเดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะ ของใหม่อาจจะแน่นนิดนึง <laughs> อันนี้สายฟ้าก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับ จะใส่ไปด้านหลังด้านหน้าก็แล้วแต่เรานะฮะ ให้มันดูสวยงามนะครับ ถ้าไม่สวยงามเราก็เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนของสายฟ้าให้มัน อ่า ให้มันเข้ากับการปล่อยพลังนะของ Thor นะฮะ ครับ Thor นี่ครับ ก็หมัดมีพลังนะครับ มีสายฟ้านะฮะ อ่า แล้วก็ ใส่ในส่วนของขวานนะฮะ อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวต้องฝืนๆหน่อย ครับ ฝืนๆหน่อย ครับใส่เสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขยับกล่องหลบหน่อยนะ ฉากหลังฉากหลังนะฮะ ครับ ออกมาสวยงามมากนะฮะ ก็ได้นะ ได้ได้ feel อยู่นะฮะ ได้ feel อ่า Thor ปล่อยพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับ ตัวนี้ก็โอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวปรับหันหาก่อนนะ แสง นะ ผมว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลองมายืนเทียบกับตัวที่เป็นอ่าครับ เดี๋ยวเรามายืนเทียบกับเดดพูลดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยืนข้างกันเลยนะ เดี๋ยวหันหน้าเดดพูลสักหน่อย โอเคเลยครับเดดพูลนะครับ แล้วก็กัปตันอเมริกานะครับ ครับก็โอเคเลยครับ งานใกล้เคียงกันนะครับ ครับงานใกล้เคียงกันสวยงามมากนะครับ ก็แนะนำนะครับในส่วนของ อ่าตัว นะครับของงาน Legend Creation นะครับ ตัวนี้ก็ ราคานะครับอยู่ สองพัน สองพันห้า ถึง สามพัน นะครับพวกนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า สนใจตัวไหนนะครับ ก็ลองดูตัวนี้ก็อย่างที่รีวิวไป สองพัน กว่านะฮะตัวนี้ก็ สองพันเก้าสิบ บาท ตัวนี้ เก้าร้อย <laughs> ได้มาถูกนะฮะตัวนี้ชอบเลย นะครับ ว่าจะสั่งเพิ่มอีกนะฮะ แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นอ่า ที่เป็น มีรอย damage นะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ก็ราคาแพงเหมือนกันอยู่ สองพัน กว่านะฮะ ตัวนี้นะครับก็ เป็นอะไรที่ราคาสูงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูครับ มีงบก็อาจจะจัดในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่เป็น งานแบบ นะครับทำ damage ในส่วนของโล่นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนสีใหม่นะครับ ที่เข้มกว่านี้นะครับ ครับก็สรุปนะครับว่าตัวนี้นะครับก็น่าเล่นน่าสะสมนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่นะครับมายืนข้าง เดดพูลนะครับ หรือข้าง ในส่วนของกัปตันอเมริกาก็โอเคนะครับน่าเล่นน่าสะสมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไซส์เดียวกันเลย แล้วก็งานสวยด้วยนะครับ แล้วเป็นงานผ้าด้วยตัวนี้นะฮะ งานผ้าสวยงามเลยนะครับ ถ้าเราใช้เราซื้อของงานเคซี่ทอยนะครับ จะเป็นขยับไม่ได้ ขยับได้แต่แขนขึ้นลงนะฮะแต่ตัวนี้ ขยับขาขยับอะไรก็ได้เล่นท่าเล่นทางได้หมดเลยนะครับ ครับก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ในส่วนของ อ่าใน Lazada Shopee นะครับ ที่เขาวางขายอยู่นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ